นายกชมการสาธิตขั้นตอนการทำข้าวแต่นน้ำแตงโมสินค้าโอท็อประดับ ห้า ดาวของดีเมืองลำปาง วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะเดินทางไปยังร้านข้าวแตนทวีพันธ์อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางเพื่อชมสาธิตขั้นตอนการทำข้าวแตนน้ำแตงโมและชมผลิตภัณฑ์ข้าวแตนน้ำแตงโมในบรรจุภัณฑ์ต่างๆข้าวแตนนวัตกรรมสงออกพร้อมผลักดันและต่อยอดข้าวแตนลำปางให้เป็นที่จดจำจนนำมาสู่การเกิดรายได้ทางเศรษฐกิจขึ้นในชุมชนรวมทั้งสร้างอาชีพให้กับบุคคลในชุมชนและจังหวัดลำปางอีกด้วย ผู้ว่าลำพูนลงพื้นที่สังเกตการการเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับอำเภอในพื้นที่อำเภอเวียงหนองล่องซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและโปร่งใส ช่วงบ่ายวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสันติธรยิ้มละไมผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนในฐานะประธานกรรมการเลือกสวระดับจังหวัดลำพูนพร้อมด้วยนายสมานกองแก้วปลัดจังหวัดลำพูน นางชรินทิพย์ชัยโยผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดลำพูนและคณะกรรมการการเลือก สว ระดับจังหวัดลำพูนลงพื้นที่สังเกตการการเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับอำเภอในพื้นที่อำเภอเวียงหนองล่องซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและโปร่งใส จังหวัดแม่ฮ่องสอนเริ่มแล้วการเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับอำเภอแม่ฮ่องสอนมีเข้มมาตรการเลือก สว เพื่อความโปร่งใสและเที่ยงธรรม วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนผู้สมัครเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับอำเภอจากหลายกลุ่มได้ทยอยเดินทางมาทางลงทะเบียนและรายงานตัวอย่างต่อเนื่องก่อนที่จะมีการเลือกในระดับอำเภอของจังหวัดแม่ฮ่องสอนบรรยากาศในช่วงเช้าเป็นไปอย่างคึกคักขณะที่กกต.แม่ฮ่องสอนได้มาตรการเข้มมาตรการการเลือกเพื่อความโปร่งใสและเที่ยงธรรมมีตำรวจมาคอยดูแลรักษาความปลอดภัยและกรรมการประจำสถานที่เลือกคอยให้คำแนะนำตลอดจนชี้แจงระเบียบหลักเกณฑ์และขั้นตอนการลงคะแนนเลือกเพื่อให้เกิดความถูกต้องก่อนการเปิดให้ลงคะแนนสำหรับวันนี้จะเป็นวันเลือกรอบแรกแบบแบ่งกลุ่มและรอบแบ่งสายรวมถึงการนับคะแนนและการวินิจฉัยบัตรซึ่งการเลือกสวครั้งนี้ทางเจ้าหน้าที่ห้ามผู้ไม่มีหน้าที่เข้าไปภายในหอประชุมซึ่งเป็นสถานที่เลือกสวพร้อมกับกำหนดจุดถ่ายภาพให้กับสื่อมวลชนและประชาชนที่เข้ามาสังเกตการกำหนดจุดโทรทัศน์วงจรปิดในการดูบรรยากาศ จังหวัดเชียงรายผู้ว่าราชการจังหวัดคิดคำเลือก สว ระดับอำเภอ วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจัดเลือกสมาชิกวุฒิสภา ระดับอำเภอในสถานที่เลือกตามที่ผู้อำนวยการเลือกระดับอำเภอกำหนดจำนวน เก้าร้อยยี่สิบแปด แห่งทั่วประเทศ และถือว่าเป็นครั้งแรกที่มีการเลือกตั้งมสว โดยในพื้นที่จังหวัดเชียงรายได้มีการเตรียมความพร้อมของแต่ละอำเภอ นายพุทธิพงศ์สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย และนายบัลลังก์ไว้สิริปลัดจังหวัดเชียงรายร่วมเข้าสังเกตการที่ว่าการอำเภอแม่จันมีผู้สมัคร ยี่สิบ คนส่วนที่ว่าการอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายมีผู้สมัคร ยี่สิบแปด คนในโอกาสเดียวกันมีนายณรงค์คิดอ่านนายอำเภอแม่สายมาร่วมสังเกตการในครั้งนี้ ด้วยและผู้สมัครส่วนใหญ่เป็นกลุ่มอาชีพเกษตรกรค้าขายข้าราชการและรับจ้าง